นั่งสมาธิต้องทำอย่างไร แล้วได้ประโยชน์อะไรนำไปใช้เมื่อไหร่นะ การทำสมาธิเนี่ย จะอยู่ในท่ายืนเดินนั่งนอนก็ได้ได้หมด นะ พุทธเจ้าบอกแม้แต่นอนอยู่แต่ถ้า นอนทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาก็ชื่อว่าภิกษุนั้นเนี่ยทำความเพียรตลอด นั้นการทำสมาธิ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในท่านั่ง เดินก็ได้เดินสมาธิก็ได้นอนก็ได้นะพุทธเจ้าบอกเนี่ยถ้าภิกษุกำลังนอนอยู่แต่ถ้าเกิดความครุ่นคิดด้วยความครุ่นคิดในทางกามทางเดือดแค้นทางทำผู้อื่นให้ลำบากเปล่าๆขึ้นมา ก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งถ่ายถอนออก นะทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือชื่อว่าเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสเขาเพียรเผากิเลสอยู่ตลอดนะเพราะนั้นอยู่ที่จิตใจของเขาที่ขยันที่จะปรารภความเพียรคือทิ้งอกุศลออกไปไหมนะแค่นี้เองเป็นสมาธิแล้ว นะ ได้ประโยชน์อะไร แค่เราไม่คิดอกุศลเนี่ยโยม สังคมมีความสุขมากเลย ตัวเองก็ได้ประโยชน์ ได้ทำความเพียรเผากิเลส ประโยชน์ตนที่ได้แน่นอนคือหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายไม่ต้องตายอีกต่อไป ผู้เจ้าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ต้องตาย อย่างเนี้ย นั้นไม่ว่าจะเป็นระบบชีวิต พรหมเทวดามนุษย์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยตายหมดตายเรียบ นะ คนทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้กำหนดรู้จิตใจได้ก็ตายเรียบหมด ผู้เจ้าทำเรื่องพวกนี้ได้ฤาษีโยคีแต่ก่อนก็ทำได้ แต่ไม่มีใครเข้าถึงความไม่ตายได้ว่าทำยังไงจะไม่ตาย นั้นมันมีคนคิดนอกกรอบอะนะ มีคนคิดนอกกรอบว่า ทำยังไงจะไม่ตาย ก็คือพวกฤาษีโยคีทั้งหลายก็เลยออกป่าแสวงหาความไม่ตายเพราะเห็นว่าระบบชีวิตเนี่ยเดินไปสู่ความตายหมด นะ แต่ละคนนี่หาไม่เจอ เพราะคนที่จะเจอตรงนี้โดยที่ไม่ต้องมีใครสอน ก็คือผู้ที่ สร้างบารมีมาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งไม่ได้มีคนเดียวในอดีตก็มีมามากในอนาคตก็จะมีต่อไป พวกเราทุกคนก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่จะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้อยู่ที่ความเพียรซึ่งต้องเกิดตายจำนวนมากส่วนสาวกคนอื่นเนี่ยก็คือแค่ได้ยินได้ฟัง แล้วเอาไปปฏิบัติเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากความตายได้ เพราะภูมิความรู้นี้เนี่ยเหมาะสำหรับเทวดามนุษย์ขึ้นไปมนุษย์เทวดาทั้งหลายเนี่ยมีภูมิ ปัญญาที่จะรู้ธรรมะตรงนี้ได้ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยรู้ไม่ได้ นะ นั้นประโยชน์เนี่ย นอกจากทางโลกแล้วยังได้ในทางธรรม นะคือเข้าถึงความไม่ตาย พุทธเจ้าบอกถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตาย ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกเพราะนั้นพระเจ้าเกิดมาในโลกเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาเกิดแก่ตาย เกิดแก่แล้วก็ตายทำยังไงจะแก้ตรงนี้ให้ได้ นะ ส่วนประโยชน์ที่จะส่งผล ต่อ สังคมรอบข้าง แค่โยมคุมจิตโยมไม่ให้คิดอกุศลเนี่ย การจะไปฆ่าจะไปขโมย จะไปประพฤติผิดในกามจะไปพูดโกหกจะไปดื่มสุรา โยมคิดมาแล้วโยมไม่ทำ แค่นี้สังคมมีความสุขแล้ว ถ้าสังคมทั้งหมดเนี่ยมีศีลห้าดีไหมโยม ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์แทบจะหมดไปเลยนะ อ่าเพราะนั้นการที่พระเจ้าจึงบอกการที่เรารักษาตัวเองเนี่ยมันจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยโดยอัตโนมัติ เมื่อวันก่อนเนี่ย มีคนก็เล่าให้ฟังว่านักการเมืองบอกว่าอย่าไปสนใจพุทธศาสนาเลยเพราะว่าไป ดูแลแต่ตนเองเห็นแก่ตัว นี่คือไม่เข้าใจมองแคบมากนะ เขาไม่รู้ว่าการรักษาตัวเองเนี่ยมันเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นะอ่า นั่นนี่คือแง่มุมที่พระเจ้าเห็นพระเจ้าจึงให้รักษาตนเอง สังคมทุกคนรักษาตนเองคนอื่นถูกรักษาไปด้วยโดยอัตโนมัตินะพระเจ้าบอกว่า ถ้าพระองค์เนี่ยเข้าไปในหมู่ชนใดหมู่ชนนั้นมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำ พระองค์บอกว่าพระองค์เชื่อได้เลยว่า หมู่ชนนั้นเนี่ยมีการละธรรมสามอย่างและเจริญธรรมสามอย่าง สามอย่างที่ละคืออะไรกามพยาบาทเบียดเบียน และสามอย่างที่เจริญคืออะไรหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน สังคมนั้นจะมีความสามัคคีกันสูงมาก นะเกิดจากการรักษาตนเองเท่านั้นนะ ทุกขณะยืนเดินนั่งนอนนะ ก็สามารถที่จะ <coughs> ปรารภความเพียรได้ นะนี่คือการที่ที่พระเจ้าบอกรักษาตนอยู่ก็จะมีผลเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นะอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตนเมื่อรักษาตนก็เป็นการรักษาผู้อื่นทั้งคู่เลย พระศาสดาตรัสเอาไว้ <coughs> ถามว่าสมาธินำไปใช้เมื่อไหร่ต้องใช้ตลอด เวลาโยมทำอะไรผิดพลาดเนี่ยโยม ดูกลับไปที่จิตของตัวเองเนี่ยแสดงว่าจิตเราไม่มีสมาธิ งานที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะผิดพลาด นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกให้เราเนี่ยฝึกตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันให้มาก นะ ถ้าจิตเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยข้อผิดพลาดเนี่ยจะน้อยที่สุด และอนาคตเนี่ยไม่ต้องไปกังวลหรอกถ้าทำปัจจุบันดีนะพระเจ้าบอกอนาคตดีเอง นะอดีตก็ไม่ต้องไปกังวลเพราะว่ามันล่วงไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้ว กลับมาทำปัจจุบันให้ดีดีกว่า นะ องคุลิมานฆ่าคนมาเก้าร้อยคนถ้ามัวไปกังวลนะอดีตนะ ไม่ต้องเป็นพระหลาน อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันปุ๊บเนี่ยหลุดพ้นได้พ้นจากกรรมทั้งหลายได้เป็นพระหลานได้ นะ เพราะนั้นประโยชน์ตรงนี้มีสูงมากในการปฏิบัติธรรม และการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยการไม่สามัคคีกันเนี่ยเกิดมาจากการปฏิบัติเบียดเบียนทั้งนั้น ซึ่งไม่ใช่มีแต่มนุษย์ในทางโลก พรหมเทวดาทั้งหลายก็ทะเลาะกันหมดจอมเทพต้องมาถามพระเจ้าว่า เหตุใดเนี่ย ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรมนุษย์เทวดาพรหมมันทะเลาะกันหมดเลย เกิดเพราะอะไรพระเจ้าบอกสิ่งอันเป็นที่รักนะ ทีแรกบอกเกิดจากอิสสาและมัจฉริยะ ความอิจฉาและความตนี เราอิจฉาอะไรตนีอะไร เดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้ว จอมเทพก็ถามต่อไปว่า แล้วไอ้สองเหตุปัจจัยเนี่ย สองอันเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร พระเจ้าก็บอกเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก เรารักอะไรเราไม่รักอะไร นั่นแหละเดี๋ยวจะทะเลาะกันละ พระเจ้าจึงให้เราฝึกวางจิตเป็นอุเบกขาไง เวลาพอใจอะไรก็เฉยๆ ไม่พอใจอะไรก็เฉยๆ นะ นายว่ามาก็เฉยๆได้ ใช่ไหม ลูกน้องนินทาก็เฉยๆได้นะ <laughs> แล้วหน้าที่ของลูกน้องเนี่ย พระเจ้าบอกว่าต้องนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เอานายไปเผานะ <laughs> ดูหน้าที่ของลูกน้องนะ อ่า พระเจ้าบอกว่า นะ เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย เลิกงานทีหลังนาย ถือเอาแต่ของที่นายให้ นะ กระทำการงานให้ดีที่สุด และสุดท้ายนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ เห็นไหม อ่า <laughs> ส่วนเจ้านายนะ ก็ต้องดูแลลูกน้องดีๆว่า ด้วยการให้ทำงานตามกำลัง อ่า ต้องดูกำลังของลูกน้องนะ อ่า ด้วยการให้อาหารและรางวัล อ่า ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ อ่า อันนี้เป็นประเด็นที่แปลกนะ แสดงว่ามนุษย์เนี่ยชอบของกิน และเดี๋ยวโยมไปดูว่าของกินเนี่ยมันมีปัญหาอะไร พระเจ้าถึงบอกตรงนี้ แล้วก็ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย นี่เจ้านายต้องให้อย่างนี้ ถึงเทศกาลถึงอะไรเนี่ยต้องให้โอกาสปล่อยเขากลับไปบ้านบ้างอย่างนี้ ก็จะได้มีขวัญมีกำลังใจมีแรงที่จะทำงานต่อไปอย่างนี้นะ เหมือนกับทหารเนี่ย ถ้าไม่มีจดหมายจากแนวหลังนะ ลบไม่ออกเลยนะ จดหมายไปจดหมายไปไม่มีตีกลับมานะ หมดแรงขวัญกำลังใจไม่มีนะ อันนี้ถ้าภาษาทหารเขาเรียกว่าอำนาจกำลังรบที่ไม่มีตัวตน ไอ้พวกเนี้ยทหารเนี่ยห่อเหี่ยวเลยนะ อาหารต้องดีจดหมงจดหมายต้องถึงขวัญกำลังใจต้องดี <laughs> เหมือนกัน ลักษณะเดียวกันอาตมามาดูถ้าเปรียบเทียบกับพระศาสดาที่ตรัสเอาไว้นะ ส่วนเรื่องของอาหารเนี่ย มันแปลกว่า <coughs> อายตนะของเราทั้งห้าตัวเนี่ยโยม เฉพาะกายนะ ตาหูจมูกลิ้นกาย โยมว่าส่วนไหนแรงที่สุดนะ โยมว่าตา ใครว่าโอ้โหได้ยินเสียงแล้วโอ้โหทนไม่ได้เลยต้องไปฟัง หรือว่าโอ้โหเห็นภาพแล้วกิเลสขึ้นนะอ่าแต่อะไรรู้ไหมที่แรงที่สุด ลิ้นนะ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมโยมดูนะ ถ้าตาโยมชอบอะไรนะ หูโยมชอบด้วยไหม ไม่เกี่ยวนะ หูชอบแล้วจมูกชอบด้วยไหม ไม่เกี่ยว แต่ลิ้นนะขอพ่วงด้วยหมดเลยนะ เวลาโยมได้กลิ่นอาหารเนี่ยนะลิ้นเอาด้วยไหมเอาด้วยตาเห็นอาหาร น่ากินนะ ลิ้นเอาด้วยไหมด้วย มีเพื่อนโยมพูดส้มตำมะนาวเปรี้ยวนะลิ้นด้วยไหมโอ้โหน้ำลายขึ้นเลยใช่ไหม ลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวด้วยทุกอายตนะ นี่ไงใช่ไหม โอ้โหมันหลบซ่อนอย่างดีนะอยู่ในปากเรียบร้อยเลยนะมีที่ป้องกันอย่างแน่นหนาเลยเห็นนะอ่านี่ ลิ้นนี่สำคัญที่สุด พุทธเจ้าบอกพิจารณาเรื่องอาหารอย่างเดียวนะเป็นได้ถึงอนาคามีบุคคล อริยบุคคลขั้นที่สาม แต่ไม่มีพิจารณาตาอย่างเดียวหูอย่างเดียวจมูกไปไม่ได้แต่ลิ้นอย่างเดียว ลวดเลยผ่านสามขั้นลวด <laughs> ตัดก็ไม่ได้ <laughs> เออน่าสำคัญนี่ก็เลยเป็นเหตุให้ว่าเออทำไมพระเจ้าบอกการแบ่งของมีรสประหลาดให้เนี่ย ได้รับมันจะเกิดการผูกใจกัน เห็นไหมอ่า <coughs> นะ นี่ก็ประเด็นปัญหาแรกนะ อันที่สองบอกคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมากมายอยากขอคำแนะนำว่าในฐานะคนทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่ปัจจุบันต้องทำงานแข่งกับเวลาอย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเกิดความตึงเครียดควรปฏิบัติตนอย่างไร ไม่ยากหรอก <coughs> โยม เอ่อ มันไม่มีอะไรเครียดหรอกเราไปคิดเองว่าเครียด มันก็ทำงานตามเวลาเหมือนกันใช่ไหม โยมก็สบายๆถึงเวลาเลิกเนี่ยโอ้สบายจะตาย ไอ้พวกที่นอกเวลาแล้วต้องทำงานสิโยม โยมดูนะถ้าอาตมานึกนะแต่ก่อนเนี่ยที่อาตมาเป็นทหารเนี่ยนะ มันไม่มีกลางวันกลางคืนเลยนายเรียกตีหนึ่งตีสองกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องไปเสาร์อาทิตย์ต้องไป อาตมามองการทำงานอย่างโยมนี่หมูมากเข้างานออกงานโอ้โหทำไมมันหมูงี้ <laughs> ใช่ไหม อย่าไปเครียดเลยโยม สบายสบายใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ เราเป็นฆราวาสชั้นเลิศ ด้วยฐานะสี่ประการหนึ่งหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดเห็นนะโยมไม่ต้องไปเครียดคัดอย่าไปเครียดคัดมากและหากินเป็นธรรมนะสองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ นะ โยมหากินเป็นธรรมแล้วไม่เคร่งเครียดแล้วทำตนให้เป็นสุขด้วยนะ <coughs> อย่างที่สาม พุทธเจ้าบอกว่าต้องรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญนะ อย่างที่สี่ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโยมมีรถมีบ้านมีอะไรก็มีได้แต่มีด้วยปัญญาอย่าไปหลงกับมันมากนะเห็นโทษเห็นความเสื่อมมันด้วยมีปัญญาเนี่ยปล่อยวางมันได้ด้วยอย่างนี้อ่า โยมทำได้สี่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลกละสุดยอดละ เห็นนะสี่ฐานะง่ายๆ นะเพราะนั้นอย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากโยมสบายๆนะ มีคำถามไหมเชิญ อ่าฮะ อยู่เอ่ออยู่ที่โยมมีศรัทธาหรือเปล่าโยมมีศรัทธาให้พอนะ เมื่อศรัทธาตั้งมั่นแล้วโยมต้องเดินตามนั้นนะ อ่า การไม่เป็นหนี้ทำอย่างไร พระเจ้าบอกเธอปรารถนาสิ่งใด ในโลกนี้ ปรารถนาเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศต้องการคนรักต้องการญาณอย่างรู้อดีตญาณอย่างรู้นะทุกอย่างเลย พระเจ้าบอกทำสี่อย่าง หนึ่ง ทำศีลให้ดี โยมลองสิตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะรักษาศีลห้าเป๊ะ นะ สอง ไม่เหินห่างจากฌาน นะ ไม่เหินห่างจากฌานทำยังไง พระเจ้าบอกถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมาลัดแค่นี้ฟับ เรียกว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานแล้ว วันหนึ่งเนี่ยโยมได้เอาจิตมารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกชั่ววินาทีหนึ่งลัดนิ้วมือแค่เนี้ยพระเจ้าบอกใช้ได้แล้ว โยมลองดูสิว่าวันวันนึงเนี่ยขอให้โยมเนี่ยนึกถึงลมหายใจ ไม่ง่ายเหมือนกันนะบางทีวันนึกได้สองสามครั้งเอง เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งโยมนึกได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยพระเจ้าบอกใช้ได้ละไม่ห่างจากฌานละเริ่มเริ่มจะได้ละ อย่างที่สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา คือเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดการดับนะอย่างที่สี่ให้สุญญาคลวัตงอกงาม วิเวกหลีกเล้นบ้าง นะ เห็นโยมนี่ไปวิเวกหลีกเล้นที่วัดเนี่ย แสดงว่าพยายามทำสุญญาคลวัตให้งอกงาม <laughs> สี่อย่างเนี่ยนะผู้เจ้าบอกว่าเธอจะได้ทุกอย่างตามปรารถนา นะ นั้นถ้าคนทำสมาธิมากโยมสังเกตสิโยมนึกอะไรเดี๋ยวมันจะได้ เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน นั้น โยมมีเวลาเนี่ยดูหนังดูละครนะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะโยมแบ่งมาสักสิบนาทีห้านาทีนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกคิดซะว่าสิบนาทีนี้เราจะไม่คิดอะไรรู้แค่ลมไหลเข้าไหลออกไหลเข้าแค่เนี้ยไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยวเดี๋ยวดีเอง เป็นเรื่องที่แปลกนะ เอ่อแล้วการไม่ตกต่ำอีกอย่างหนึ่ง พุทธเจ้าบอกทำสามอย่างพระองค์ย้อนชาติของพระองค์เนี่ยไปเก้าสิบเอ็ดกัปพระองค์ไม่เคยตกต่ำเลยพระองค์บอกพระองค์มีธรรมสามประการ หนึ่งมีทานคือการให้ สองมีธรรมะแปลว่าความข่มใจ นะ โยมต้องข่มใจคือเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนพูดเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียดเราจะไม่ทำนี่ข่มใจ อย่างที่สามพุทธเจ้าบอกมีสัญญมะความสำรวมระวัง สำรวมจิตอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันไว้ ถ้าเธอมีธรรมสามอย่างนี้เธอเกิดในภพชาติใดๆเธอจะไม่มีทางตกต่ำอ่าโยมจำเหตุปัจจัยของการไม่ตกต่ำนะถ้ายังต้องเกิดอยู่ทำสามอย่างแค่นี้ นะเอ่อ พนักงานไม่มีเวลาจะปฏิบัติธรรมมีเวลาหายใจไหม มีอ่าถ้ามีเวลาหายใจ มีเวลาปฏิบัติธรรมตลอดสบายสบายใช่ไหมอ่า ทานข้าวกลางวัน ก่อนไป เข้างานกลางวันก็สักลัดนิ้วมือเนาะอ่าลัดนิ้วมือแค่นั้นเอง โยมก็สัก สองสาม นาทีนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก มีอยู่โรงงานหนึ่งตรงอยุธยาเนี่ยส่งออกของไปที่อังกฤษให้ Mark and Spencer ก็ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยกริ๊งนั่งสมาธิหมดเลย ขอสามนาทีแป๊บเดียวนะก็ทำจิตให้สงบ แล้วเขารู้สึกเลยว่า พนักงานเนี่ยคุยกันง่ายขึ้น เหมือนมันมีจุดยืนร่วมกันน่ะ มีมี มีความรู้สึกทางใจร่วมกัน คือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ และเป็นคำสอนที่ออกจากปากพระศาสดาแท้ๆ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะนั้นอาตมาจะถ่ายทอดเฉพาะคำที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น จึงยืนยัน ด้วยการขึ้นจอโปรเจคเตอร์ทุกครั้งว่าสิ่งที่อาตมาสอนเนี่ยพุทธเจ้าตรัสไว้ พุทธเจ้าตรัสไว้ทุกคำ นะ พระเราจะต้องไม่สอนเกินพระพุทธเจ้า ซึ่งพุทธเจ้าห้ามภิกษุบัญญัติเพิ่ม หรือเพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติ เพราะนั้นพระมีหน้าที่ประกาศคำพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเคยพูดอย่างนี้ เคยสอนอย่างนี้ ไม่มีหน้าที่พูดเอง นะ อ่า นี่คือหลักการของการถ่ายทอดศาสนาในครั้งพุทธกาล แต่หลังๆมันเพี้ยนไป พระเริ่มพูดเองมันก็เลยผิดเพี้ยนไป จึงเป็นเหตุเสื่อมของศาสนามาเรื่อยๆนะ <coughs> หัวหน้าจู้จี้จุกจิกควรทำอย่างไร <laughs> ต้องอดทน อดทน นะ เพราะว่า เวลาถูกเบียดเบียนทางกายวาจาเนี่ยนะ ผู้เจ้าให้ทำอย่างไร ทำจิตเสมอด้วยดิน เสมอด้วยน้ำ นะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมทำจิตเสมอด้วยดินเสมอด้วยน้ำ ผู้เจ้าบอกว่า ดินแผ่นดินเนี่ย คนจะไปกระทืบแผ่นดิน จะไปขากถุย จะเอาของโสโครกใส่ลงไปในแผ่นดิน แผ่นดินก็เฉยๆ ไม่อิจฉาละอาใจ น้ำเหมือนกัน คนเทของโสโครกลงในน้ำ น้ำก็เฉย ใช่ไหม เราต้องมีขันติความอดทนโยม ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง โยมได้รักษาตนด้วยการอดทนอดกลั้น และเป็นการรักษาผู้อื่นด้วย ไม่ส่ง feedback ต่อไป <laughs> เขาส่งมาเราส่งไป เดี๋ยวก็ได้ทะเลาะกัน ใช่ไหม อดทนไว้ ใช่ไหม เราได้เผากิเลส โยมรู้เลยว่า เออ ฉันกำลังเพียรเผากิเลสแล้ว ใช่ไหม อ่า <coughs> ลูกน้องทำงานไม่ได้ดังใจทำอย่างไรดี โอ้โห นี่เป็นปัญหาของเจ้านายทุกคนเลยนะ <laughs> มองเป็นธรรมดาธรรมชาติโยม ไม่มีใครได้อะไรดังใจไปทุกเรื่อง นั้นถ้ามองว่า โอ้ ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนี้ หน้าที่เจ้านายเนี่ยต้องนั่งสมาธิเยอะๆเลย โยมเชื่อไหมว่าการที่ได้ลูกน้องดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่บารมี โยมคัดคนเข้ามานี่มันจะได้คนดีหรือคนไม่ดีอยู่ที่บารมีโยม โยมต้องสร้างบารมีให้มาก พระพุทธเจ้าบอกเลยว่าพระองค์เนี่ยมีบารมีมาก จึงได้ลูกน้องที่ทำความพอใจให้มากกว่าความไม่พอใจ นะ โอ้พอเห็นประเด็นตรงนี้โอ้มันอยู่ที่ที่บารมีแต่ละคน พระเจ้าจึงบอกว่าคนเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าวานิชก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรมอย่างนี้ นะทีนี้โยมก็ต้องคิดไปอีกอ้าวแล้วจะสร้างบารมียังไง ใช่ไหมอ่า มันต้องรอไปส่งผลชาติโน้นชาตินี้ป่ะอ่า หนึ่งจะทำยังไงสอง ทำแล้วเนี่ยให้ผลเร็วๆเนี่ยมีไหม อ่า พระเจ้าก็บอกไว้ กรรมที่กรรมดีที่จะส่งผลในปัจจุบันคือการทำสมาธิ นะแปดระดับสมาธิแปดระดับเป็นกรรมที่เมื่อบุคคลนั้นทำแล้วเนี่ยจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันทันที โยมปรารถนาอะไรมันจะได้ นั้นโยมนั่งสมาธิเสร็จแผ่เมตตาให้กับพรหมเทวดาพระเจ้าบอกพรหมเทวดาจะเกื้อกูลกันนะจะเกิดการเกื้อกูลกันระหว่างเรากับพรหมเทวดาเปรียบเหมือนมารดาบิดาดูแลบุตรอย่างนี้อ่านั้นขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยว เคลียร์ให้นะอ่าเพราะฉะนั้นเรานั่งสมาธิแผ่เมตตา เราก็ได้อานิสงส์เขาก็ได้อานิสงส์นะและกรรมตรงนี้จะส่งผลในปัจจุบัน อาตมาแนะนำ เจ้าของโรงงานโรงงานหนึ่งไปเสร็จแล้วเขาก็จากการที่ไม่เคยนั่งสมาธิเลย ประธานก็นั่งสมาธิมาเรื่อยๆ จนเดี๋ยวนี้นี่นั่งสมาธิได้วันละ เช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมงเห็นนะ สิ่งที่เขาบอกมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาส่งของไป ยี่สิบตู้คอนเทนเนอร์ นะปรากฏว่าฝรั่งไปเจอเชื้อราโอ้งานใหญ่สงสัยโดนตีกลับหมดแน่เลย ปรากฏว่าฝรั่งเกิด ให้อภัยบอกเฮ้ยไม่เป็นไรคราวหลังจะมีอีกนะ บอกให้มันไม่น่าเป็นไปได้โอ้โหงานนี้เขาเริ่มเชื่อเรื่องบารมีมาละบอกเฮ้ยมันมันแค่จิตใจคนมันมีเมตตานิดเดียวพลิกปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันราบรื่นหมดเลยนะโยมเนี่ยเรื่องเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เมื่อเราเจอเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยโอ้ย นี่มันเรื่องของบารมีจริงๆใช่ไหมบุญกรรมที่เราได้ทำนะ นั้น ตรงนี้เราถ้าเราใช้คำสอนพระศาสดามาเนี่ย ตรงนี้จะมีประโยชน์มาก สุขภาพไม่ดี พุทธวจนะช่วยได้อย่างไรอ๋อได้สุขภาพไม่ดีเนี่ยนะ เวลากินอิ่มแล้วเนี่ยให้เดินจงกรมนะ <laughs> อย่ารีบอย่า อย่าไปทำอย่างอื่นก่อนนะพุทธเจ้าบอกการเดินจงกรมเนี่ยโยมเวลาเดินเนี่ยนะกระเพาะมันก็คุกคิกคุกคิกคุกคิกอาหารจะย่อยง่าย อาพาธน้อย นะอ่า อดทนต่อการทำความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลอาหารย่อยง่ายนะอาพาธน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน มีแต่ประโยชน์หมดเลย อาพาธน้อยนะป่วยยาก นะไม่ค่อยป่วยเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยอยู่ที่ระบบของอาหารเหมือนกันอาหารที่ไหลผ่านเข้าไปออกมาเข้าไปออกมาเนี่ยนะ พุทธเจ้ามีวิธีทำให้ร่างกายดีเยอะมากเลย นะ มียาแบบธรรมชาติด้วย ที่บอกว่าถ้าเธอหายาอะไรไม่ได้นะโยมเข้าป่านะติดอยู่ในป่าหาอะไรกินไม่ได้เจอยาพิษหรือว่าเป็นโรคอะไรขึ้นมา พระเจ้าบอกว่ามูดคูดเถ้าดินสี่อย่างอุจจาระปัสสาวะขี้เถ้ากระดิดหยิบกินเลย นะแก้โรคได้ นะ <laughs> กรุงเทพเข้าโรงพยาบาลก่อน นะ เพราะนั้นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย อาตมาสมัยเป็นนักเรียน อาตมานั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วอาตมารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนเราหายใจช้าลง แล้วเรารู้สึกว่า ร่างกายมันสงบมันนิ่งมากเลย เรา เราเลยสงสัยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายหรือเปล่า อาตมาก็เลยเดินไปที่ ไปที่ห้างเซ็นทรัล นะ เสาร์อาทิตย์อ่ะไปเดินห้าง ก็ไปลองเอ่อ วัดหัวใจดูหยอดเหรียญปุ๊บแล้วก็วัดหัวใจว่าเต้นเท่าไหร่ อ่ะเจ็ดสิบห้าครั้ง เสร็จแล้ว เราก็ยืนทำสมาธิดูสักพักหนึ่ง สักห้านาทีสิบนาทีจิตเริ่มสงบแล้ว เราก็วัดหัวใจใหม่ หัวใจเต้นลดลงไปเกือบยี่สิบครั้ง ร่างกายมันสงบลงโยม เวลาโยมทำสมาธิเนี่ยคนปฏิบัติภาวนามากๆถึงอายุยืนไง ร่างกายมันไม่ค่อยป่วยสุขภาพมันจะดี เพราะคนคนนั้นเนี่ยคุมอารมณ์ได้ดี นะอ่ามีผลมาก หน้าตาจะผ่องใสนะผิวพรรณจะผ่องใสมันจะออกมาหมด นะ นั้นโยมทำสมาธิบ่อยๆรักษาศีลให้ดี <coughs> การหายใจของโยมคนเราหายใจประมาณนาทีหนึ่งประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครั้งอย่างนี้ โยมทำสมาธิไปนะสงบดีๆจะหายใจนาทีละครั้งหรือสองครั้งแค่นั้นเองหายใจเข้าทีนี่อยู่ได้นาน ออกช้าๆไม่ได้บังคับอะไรมันด้วยแต่มันพอของมันน่ะมันหายใจทีหนึ่งมันก็พออยู่ได้นานเนี่ยอืม